ดื่น
คือผมจะมาฝากเงินนะครับ
โอ้นี่มันดึกแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้
โทษครับเป็นเป็นพนักงานอะไรฮะเป็น
C C
เป็นซี อี โอเหรอฮะ
Security
มีเงินฝากเยอะไหมครับที่นี่
ก็โอ้หลายล้านหลายแต่ไม่บอกว่าอยู่ข้างหลัง
เหรอ โอเคนะครับก็ขอขอตัวก่อนนะครับ
ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
เออขอโทษชื่อชื่ออะไรครับเนี่ย
เอาชื่อจริงชื่อเล่นครับ
ชื่อเล่นก่อนชื่อเล่น
โจ้
โอ้ชื่อเล่นชื่อโจ
โจ้
โจ โจ
โจ้
คือชื่อเล่นคุณเนี่ยชื่อโจ
ความมันเยอะความมันเยอะ
คุณโจ้นะฮะ
โจ้ โจ้
อ๋อคุณ โจ้ ใช่ไหมฮะ
โจ้สั้นๆ
อยากรู้จักชื่อจริงเขาเหรองั้นน่ะ คือกลัวเจอข้างนอกก็เรียกโจ้คุณไม่หันนะ แต่ชื่อเล่นคุณอีกทีชื่อเลยนะ
โจ้
ยินดีรู้จักครับคุณ โจ้ เอาอย่างนั้นเอาชื่อจริงดีกว่างั้นน่ะ ชื่อจริงชื่ออะไรชื่อจริง
โจ้จริง นี่ก็งอนเนี่ยจริงๆงอนนิดหน่อย
ถ้าเต็มๆก็คือโจ้จริงใจใช่ไหม
ไม่ใช่
ขอโทษครับผม คือชื่อเล่นคือโจ้
โจ้อ่ะถูกแล้วนี่ถูกแล้วโจ้
ครับผม
จะเรียกต้องเรียกบ่อย
ผมขอตัวแป๊บนึงครับผมครับขอบคุณครับ
ๆนะครับสวัสดีครับ